อืม ปิ้ง
ปิ้ง
ไปค่ะ อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะมื้อเช้า อยากกินอะไรแซ่บๆนะคะ นี่ได้นี้มาเลย ตำซั่วปูปลาร้ากับไก่ เค เอฟ ซี ร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะมาค่ะมากินด้วยกันนะคะ
อืม
จัดมาเป็นเซตเลยพวกเรา กลัวไม่อิ่ม จัดไปค่ะ นี่ค่ะ บัฟเข้าไป ไปค่ะ
อืม
ไปค่ะ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
ครับ
นี่มีถาดรองมาด้วยนะ จะได้ไม่เลอะ ไปค่ะ ลุยเลยค่ะ
ยกเลยอ่ะ
ปูปลาร้า
นี่ตัวเอง
อ่า นี่ ใครชอบกินน่องแบบเราบ้างเพื่อนๆ ลุยเลย ผักก็มีวันนี้มี อ่า ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งนา
อืม
แล้วก็มีชะอมด้วยนะคะ นี่ชะอมอยู่ตรงนี้ นี่ มีแตงกวา มีโหระพา แล้วก็มี มะเขือกรอบด้วย
อืม
ไปค่ะเพื่อนๆ
น
มาเลย
ี่
เช้าเช้าแห้งๆ หาอะไรแซ่บๆกินกันดีกว่า
อืม
ยังไง
อร่อย
เอาถ้วยฉันไปไหนอ่ะ อืม
อืม เนื้อไก่ เค เอฟ ซี ครับ อืมซอสเพิ่ม
ผักบุ้งนา อือหือ
นี่ครับ เหนียววิ่งแซ่บ
มะเขือนะคะ อืม
มา
ปิ้ง
ปิ้ง
ไปค่ะ อืม
อืมอร่อย
อืม อร่อยมาก อืม จริ
จริง
ง <laughs>
ตำซั่วปูปลาร้าฮะ อือหือ ไปฮะยาวๆฮะ อือหือ อืมอร่อย
เข้ากันอยู่นะ
อืม
อร่อยเดียว
วิงแซ่บ
ไปค่ะ อืม อืม ร้อนๆเลย
อืม
อร่อย
อืม ขนมจีนนะ
เออ
อือหือ
หน้าสดเลย
ไก่กรอบ
อืม
แตงกวาฮะ
ชะอมนี่เป็นของคู่กันกับส้มตำเลยนะ
อืม ไปฮะต่อเนื่องเลย นี่ครับอกไก่
ฉ่ำเนาะนานๆกิน่ที
นี ใช่ฮะ นี่
จิ้มน้ำปลาร้า
อืม ลองจิ้มมือ
อืม
นี่ฮะไก่จิ้มน้ำปลาร้า อืม นี่ฮะ
ตำซั่วปูปลาร้านะคะ กินกับไก่ เค เอฟ ซี เข้ากันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ครับ
แซ่บๆยามเช้านะคะ สุดยอดค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนละค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย รักนะ จุ๊บจุ๊บ